สวัสดีครับ วิดีโอประกอบการขายนะครับ ตัวนี้เป็น Polar นะครับ A360 นะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จไว้น่าจะตั้งแต่ประมาณวันที่ 20 ปลายๆนะครับ ของปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าสายมันเป็นเส้นเล็กนะครับ ผมใส่ไม่ได้นะครับ ก็ทำงานปกตินะครับ ทัชปกตินะครับ แล้วก็ตัวแบตก็อึดมากนะครับ นี่เป็นแบตคู่ตัวเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน ตัวนี้สามารถเปลี่ยนแบตได้นะครับ ถ้าแบตเสื่อมนะครับ เพราะว่าจะมีสกรูไขน็อตนะครับ แล้วก็จะมีซีลอยู่ข้างในนะครับ ดูจากเว็บไซต์ต่างประเทศได้นะครับ เปลี่ยนแบตนะครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ Polar นะครับ A360 สายก็สภาพใหม่ครับ แล้วก็หัวชาร์จนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ จะเป็นหัวมินินะครับ มินิ USB นะครับ ใช่ เอ๊ะ ไม่ต้องเรียกว่าไมโครนะครับ เป็นหัวไมโคร USB นะครับ เหมือนที่ชาร์จ power bank ทั่วๆไปนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะแถมสายสั้นๆไปให้เส้นหนึ่งนะครับ เป็นสายชาร์จนะครับ ก็ของแท้แน่นอนนะครับ ทำงานได้นะครับ เต็มระบบนะครับ ก่อนส่งก็ผมจะ hard reset ไปให้นะครับ วันนี้นะครับ นะฮะ ก็คือวันนี้นะครับ วันที่ถ่ายนะครับ วันที่ 10 นะครับ เดือน 1 นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ